สวัสดีวัน ศุกร์ที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ขออนุญาตไลฟ์ในเพจส่วนตัวนะครับ เพราะว่าก็ไม่ได้มี อะไรมากมาย แต่ก็มีเรื่องเพิ่มเติมบ้างนิดหน่อยนะครับ ในการที่พี่หนุ่ม ได้เข้าไปมีส่วนรู้เห็น นะครับ ในการกระทำผิดทุจริตคอร์รัปชัน ของหน่วยงานหน่วยงานหนึ่ง ก็ขอขอบพระคุณนะครับ สมาชิก เอฟ ซี แล้วก็ผู้ที่หวังดี นะครับ ผู้ที่รู้เห็นการกระทำผิด เยี่ยงนี้มาเนิ่นนานนะครับ หลังจากที่พี่หนุ่มแฉไปบ้าง ก็มีคน ที่ ให้ ข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติม ขอขอบคุณนะครับ คุณคือผู้กล้าและคุณคือคน ที่ช่วยประเทศชาติส่วนหนึ่งนะครับ คุณก็คือจะมีส่วน ที่ได้การช่วยเหลือประเทศชาติ โดยการให้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ ในเรื่องทุจริตคอร์รัปชันประเภทนี้ มันฝังรากลึกอยู่ในสังคมไทยเรามาเนิ่นนานนะครับ เนิ่นนานมากๆ แล้วหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น นะครับ หรืออาจจะรู้เห็นแต่มันไม่สามารถ หาพยานหลักฐานได้ เพราะว่าการทุจริตนั้นๆมันจบไปแล้วนะครับ แต่ครั้งนี้ที่เราแฉ มันยังเป็นกระบวนการที่ยังดำเนินงานอยู่ สวัสดีทุกท่านนะครับ พี่หนุ่มขับรถไปด้วยนะครับ มันยังดำเนินงานอยู่ และที่สำคัญ อย่างที่พี่หนุ่มตั้งสเตตัสไว้นะครับ การ ปราบปรามทุจริตคอร์รัปชัน ที่มันล่าช้าเนิ่นนาน มันก็เท่ากับว่าเป็นการสนับสนุนให้มีการทำทุจริตคอร์รัปชันต่อไป นะครับ อย่างเช่น ทุจริตคอร์รัปชันเรื่องนี้ เรื่องแรงงานผีเนี่ย มันก็ต้องตั้งเบิกกันอยู่ทุกวันนะครับ สุดท้ายสิ้นเดือนถ้าคุณยังไม่ทำอะไร เงินก็เข้าอีกนะครับ เงินมันก็จะถูกกดแล้วก็เอาไปให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ในส่วนที่มันเกี่ยวข้อง แต่ <coughs> กลับกัน การทำงานของเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ที่มีส่วน ที่จะเข้าไปดูแล ปกป้อง ป้องกัน ป้องปราม การทุจริตคอร์รัปชัน กับ มีวันหยุด สวัสดีครับคุณเล็ก กับมีวันหยุดนะครับ หยุดเสาร์อาทิตย์ หยุดวันนักขัตฤกษ์ แต่การทุจริตคอร์รัปชัน เรื่องนี้เรื่องแรงงานผีเนี่ย มันเดินกันอยู่ทุกวินาทีนะครับ ถ้าคุณไม่ดำเนินงานอะไร ให้มันหายไปจากระบบก่อน เงินภาษีของประชาชน ที่มันสมควรจะต้องเอามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์กับประชาชนมันก็จะโดนโอนเข้าบัญชี แล้วไอ้พวก คนพวกนี้ไอ้พวกชั่วๆเร็วๆพวกนี้ก็จะไปกดออกมา แล้วเงินก็วนกลับเข้าไปสู่หัวหน้ามันตัวหลัก ตัวใหญ่ๆ สืบต่อกลับเข้าไป เรามองเห็นถึงกระบวนการทุจริต ชาติชั่วเรื่องพวกนี้ไหมครับ มันดำเนินงานกันอยู่ทุกวันนะครับ ซึ่งต่างจากหน่วยงานที่รับผิดชอบดูแล มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ และนอกจากนั้น ในการรับเรื่องไปแล้วก็ยังต้องพยายามทำเสนอเข้าไปเป็นขั้นตอน แล้วก็ต้องรอรับว่าเรื่องอย่างนี้นะครับมันสมควรจะต้อง ดำเนินงานเลยไหม มัน มันทำให้เรารู้สึกอเนจอนาถใจกับการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐ เรื่องอย่างนี้นะครับ คุณรับเรื่องปุ๊บเนี่ยคุณจะต้องรีบต่อสายนะ ไปถึงอธิบดีกรมชลประทานก่อน ว่ามันมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นมาในองค์กรของคุณ อธิบดีกรมชลประทาน คุณจะต้อง ดำเนินงาน ตัดตอนไว้ก่อน นะครับ เพราะไอ้เรื่องพวกนี้ไอ้พวกแรงงานผีทั้งหมดเนี่ย มันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง กับความเป็นความตาย ของประชาชนเลย มันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องที่จะต้อง กระทบ กับการดำเนินชีวิตของประชาชนเลย มันกลายเป็นว่ามันเอาเงินมากินกันในองค์กร มันไม่ได้ทำประโยชน์ให้กับประชาชนเลยแม้แต่น้อย แล้ว ก็ยังตั้งโครงการ ซ่อมแซมบำรุงรักษากันอยู่ ทุกปี ทำกันไปทำไมวะ ถ้าไอสิ่งที่คุณสร้าง มันต้องบำรุงรักษากันอยู่ทุกปีอย่างนี้นะไม่ต้องสร้างเปลืองงบประมาณ สร้างแล้วต้องซ่อมแซมบำรุงรักษาใช้เงินกันเป็นสิบสิบล้านในการบำรุงรักษาต่อ หนึ่งงานเนี่ยนะ พี่หนุ่มคิดว่ามันการเป็นการใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่าย แดกกันไม่พอ แดกกันไม่พอ นะครับ มีเงินเดือนแล้วก็ยังไม่พอแดก มีเบี้ยเลี้ยงแล้วก็ยังไม่พอแดก ยังต้องมาโกงกินเงินภาษีของประชาชนเขาอีก จะบอกว่าการทุจริตคอร์รัปชันครั้งนี้หรือเรื่องงานงานแรงงานผีมันไม่มีวันหยุดก็ไม่ใช่นะครับ เพราะที่รู้มาเนี่ย ที่ไปเซ็น วันทำงานกันมาเนี่ย ตรุษจีนสามวันมันหยุด มันบอกไม่ต้องเซ็นเป็นวันตรุษจีน วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ มึงหยุด บอกว่าสิบสี่กุมภาพันธ์ไม่ต้องเซ็นวันหยุดวันวาเลนไทน์ถุย ทำงานยี่สิบกว่าวัน ได้เงิน เจ็ดพัน กว่าบาท แต่ โอ ที แม่งท่วม โอ ที ก็อีก เจ็ดพัน กว่าบาท มึงทำงานกันแบบไหนวะ โอ ที แม่งมากกว่า เงินทำงานรายวัน คุณเห็นมันทำงานกันแบบไหน มันทำ โอ ที กันขนาดนั้นเลยเหรอ งานมันเร่งรัดขนาดนั้นเลยเหรอ ชิบหายกันแล้วมึงประเทศชาติ ถ้ามึงโกงกินแดกกันอย่างเงี้ยนะแล้วตัวใหญ่ๆแม่งไม่รู้นะ เอาส้นตีนไปเหยียบหน้าแม่งเลย ฝากถึงอธิบดีกรมชลประทาน เป็นหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งในกรม ในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ถ้าคุณปล่อยปละละเลยเรื่องพวกนี้นะครับ ผมคิดว่าคุณใช้ไม่ได้ กรมชลประทานทั้งประเทศมีทั้งหมดกี่เขต เขตหนึ่งมีมีความรับผิดชอบในเรื่องแรงงานที่ตั้งกันขึ้นมาเนี่ยในการดูแลซ่อมแซมระบบส่งน้ำมันมีทั้งหมดกี่ร้อยคน ทั้งประเทศ เอาจำนวนเงินที่คุณจ่ายจ่ายกันออกมาเนี่ย เอาภาษีของประชาชน ไปจ่ายกันเนี่ย สรุปมาเลยว่าเดือนละเท่าไหร่ เสียหายเท่าไหร่ ถ้าคุณปล่อยปละละเลยนะ ถ้าคุณอ้างว่าคุณไม่รู้ว่ามันมีการกระทำผิดตัวนี้นะ เท่ากับคุณปล่อยปละละเลยแล้ว ถ้ามันซ่อมแซมกันทุกปีทุกปีทุกปีเนี่ยนะทีหลังมึงไม่ต้องสร้างหาอะไรขึ้นมา เพราะสร้างมาแล้วใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ สร้างมาแล้วไม่ได้ใช้ประโยชน์ สร้างมาแล้วต้องมานั่งเสียเงินกันเป็นหลายๆสิบล้านเพื่อดูแลซ่อมแซมบำรุงรักษาเนี่ย มึงอย่าสร้าง และที่สำคัญคุณเป็นระดับอธิบดีนะครับ คุณไม่รู้ไม่เห็น ถึงไอ้เหตุการณ์แรงงานผีเรื่องนี้ ผมคิดว่าคุณปล่อยปละละเลยนะครับ ลงมาตรวจงานกันบ้างหรือเปล่า ว่าไอ้แรงงานผีพวกนี้มันมีตัวตนจริงไหม มันทำอะไร ทำไมเบิกเงินเบิกทองกันแพงกัน จังเลย แพงชิบหาย คุณปล่อยปละละเลยหรือไม่ เอกสารทั้งหมดอ่ะมันส่งเข้าไปใน กรมชลกรมชลประทานแน่นอน ทั้งประเทศเนี่ย มันส่งเข้าไปอยู่ในนั้นแน่นอน ผมอยากจะรู้นะครับ ว่าไอ้พวกแรงงาน ที่เป็นลูกจ้างชั่วคราวกรมชลประทานนะครับ เพื่อเอามาเป็น คนงาน ในการซ่อมแซม งานของกรมกรมชลประทานทั้งหมดในประเทศไทยเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ จ่ายเงินเดือนเดือนหนึ่ง ถึงร้อยล้านไหม แล้วงานที่มันได้เนี่ยมันคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไหมมีการตรวจสอบ ดูแลกันไหม หรือปล่อยปละละเลย ทำอะไรกันบ้างก็ไม่รู้ เพราะแรงงานผีส่วนใหญ่มันก็นอนเกาไข่กันอยู่บ้าน หรือมันก็ไปทำงานที่อื่นของมัน พอถึงเวลา ก็มาเซ็นชื่อทำงาน พร้อมโอที แล้วก็รับเงิน หนึ่งพัน บาทกลับไป เงินเข้าบัญชี ไอ้พวกนายหน้าที่รับผิดชอบก็ไปไล่กด กดเงินได้ทั้งหมดเงินมันไปไหน ส่งไปให้ใคร การกระทำผิดทั้งหมด มันสำเร็จ เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ พี่หนุ่มก็ขอเรียกร้อง ให้หน่วยงานที่รับผิดชอบโดยเฉพาะ กรมชลประทาน รีบลงมาตรวจสอบครับ ระงับโครงการชั่วๆพวกนี้ ไว้ก่อน แล้วรวบรวมหลักฐาน ตามที่ผมทำเนี่ย ไม่รู้อะไรโทรมาหาพี่หนุ่มได้ เดี๋ยวจะบอกให้ รวบรวมหลักฐานดำเนินคดีนะครับ กับไอ้ผอ.เขต ทั้งหมดก่อนผอ.เขตไม่รู้ ก็ต้องไปดำเนินคดีไอ้หัวหน้า ศูนย์ส่งน้ำและบำรุงรักษา ทุกเขตก่อน มึงจะอ้างว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ เพราะ ทำรายชื่อกันขึ้นไป มันก็คือพวกคุณเซ็นอนุมัติ ส่งเข้าไปยังกรม กรมก็ไม่รู้อีโนไอเนเลยซ่อมหาเหวอะไรกันบ้างใช้คนกันขนาดนี้แต่ละที่ ก็หลับหูหลับตาจ่ายเงินแม่งออกมา เงินภาษีของประชาชนทั้งประเทศกันทั้งนั้นนะเว้ย มึงทำอย่างนี้กันได้ยังไง มึงไม่เอะใจกันเลยบ้างเหรอ เห็นแล้วแม่งกูรับไม่ได้ ที่สำคัญนะครับ พยานหลักฐานมันครบถ้วนแล้ว หน่วยงานที่รับผิดชอบ ดำเนินงานให้มันรวดเร็ว อย่าปล่อยปละละเลย เพราะไอ้พวกแรงงานผีเนี่ย มันกินเงินภาษีของประชาชนไปทุกวินาที แม้กระทั่งยามหลับ ถ้ามันส่งชื่อเข้าไปเงินมาแดกทุกวินาที ตั้งอกตั้งใจทำงานกันหน่อยครับ เพราะคนทำงานภาคเอกชนอย่างพวกผม ที่ต้องทำงานเหน็ดเหนื่อย เงินทองทุกบาททุกสตางค์ที่ได้ ก็เจียดเงินส่วนหนึ่งเป็นภาษี ส่งกลับเข้าไป ยังหลวง หลวงก็เอามาจ่ายเงินเดือนพวกคุณคุณ พวกคุณคุณต้องทำงานรับใช้ประชาชน ดูแลความทุกข์สุขของประชาชนปกป้องรักษาผลประโยชน์ของชาติ เรื่องพวกนี้มันคือความเสียหายของประเทศชาติ ทำงานให้มันเร็วหน่อย อย่าให้ต้องบ่นเยอะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์หรือฝากติดตามการทำงาน ของเรากลุ่มพรรคใหม่ ไว้ด้วยนะครับยังมีอะไรดีๆอีกเยอะ ข้อมูลมันหลั่งไหลเข้ามาแล้วเราก็จะรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด แล้วส่ง ให้หน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบ แล้วก็รบกวนทำงานกันให้มันรวดเร็วทันใจ ให้มันคุ้มค่ากับเงินเดือนที่คุณรับจากเงินภาษีของประชาชน ด้วยนะครับ สวัสดีครับ